สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องครับมาให้อาหารไก่กันครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิผสมแหนแดงเด้อครับ พี่น้อง ผสมแหนแดงให้อาหารไก่ ครับเอามาเบิ่งกันที่หยังแหน่ อันนี้คือแหนแดงครับแหนแดงว่าเครื่องเครื่องถังดำ จะไปตักมาจากบ่อ เอาอย่างลงแน่ครับอ่ะอันนี้ก็คือข้าวโพดบดเด้อครับ เด้อ ข้าวโพดบด ข้าวโพดบด สองถ้วยน้อย ตัวนี้เสริมให้ไข่ แดงงาม ให้ไข่แดงมัน สดใสครับ แดงงามตัวนี้ ไข่เปลือกหนาครับตัวนี้ แล้วก็เอาอย่างอีกเอาห้ำครับ เอารำครับเอารำ ห้ำผสมนี่แหละ กาเอาครับ สองถ้วยน้อย อันนี้ จากที่เคยให้ เอ่อ แต่ละเทื่อนี่ก็อยู่ประมาณ สองถึงสามถ้วย แต่ว่าเฮามาลดลงเหลืออยู่ถ้วยเดียว เฮามาลดลงเหลืออยู่ถ้วยเดียวครับตัวนี้ต้องให้มีครับตัวนี้ต้องให้มีน้ำ ผสมลงใส่น้ำครับถ้วยเดียวพอแล้วก็ อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม ด้วย ตัวนี้เปิดแล้วครับ อี เอ็ม อี เอ็ม กับตัวเอาจักสองฝา ต่อครั้ง สองฝาต่อครั้งครับมีประโยชน์ทั้งหมด ที่ใส่ลงไปครับมีประโยชน์ทั้งหมดเลย อ่ามีอย่างอีกตัวนี้จะเป็นวิตามิน เสริมไข่นะครับเด้อวิตามินเสริมไข่ตัวนี้ใส่บ่หลายหรอกครับ ตัวนี้ใส่นิดเดียว ตัวนี้ใส่บ่หลายใส่นิดเดียวครับ อัตราส่วนน้อยเดียว อ่ะพอพอ ตัวนี้เป็นไข่ หน่วยใหญ่ เปลือกหนา ไข่ก็ สดใสงามไข่แดงสดใสงามไก่แข็งแรงครับนี่วิตามิน ตามด้วย กากน้ำตาลครับตัวนี้ โตเฮ็ดให้หอมให้แซ่บครับตัวนี้ กากน้ำตาล ครับเรียบร้อยกากน้ำตาล ตัวนี้เฮ็ด ให้อาหารมีรสชาติ แซ่บนะครับ แต่เป็นคนกับว่ามัน ผงชูรสแล้วครับตัวนี้ครับ คนให้เข้ากัน คลุกเข้าครับพี่น้องคลุกเข้าให้เข้ากันเด้อ ฟังเสียงไก่ผมดิครับพี่น้องห้องก๊อกก๊อกก๊อกมันหัวผมสิเอาอาหารให้กิน คลุกเข้าให้เข้ากัน ไก่สิกินเบิดเทิงแหนแดงเทิง อ่าข้าวโพดบด เทิงห้ำ อันนี้ที่เฮ็ดนี่ก็คือเพื่อประหยัด อาหารเม็ดนะครับเด้อเพื่ออาหารเม็ดทั้งกระสอบพวกนี้ล่ะเพราะว่า เฮาประหยัดลงไปเพราะว่าราคามันก็แพงค่อนข้างแพงแต่แหนแดงนี่เฮาเลี้ยงไว้ เฮาเลี้ยงไว้อยู่อยู่บ่อเฮามันหลายครับเฮาเลี้ยงไว้ตัวนี้เลี้ยงง่ายครับ มาผสม พวกห้ำก็มันก็ราคาบ่แพงครับห้ำข้าวโพดบดนี่ราคาบ่แพง ถือว่าราคาบ่แพงเฮาก็มาผสมอันละเล็กอันละน้อย อันละเล็กอันละน้อย อันนี้เที่ยวนึงก็จะประมาณนี้นะให้ซ้ำนี่นะครับ ก็ อาหารผสมนี่ก็ขึ้นอยู่กับไก่เฮาไก่หลาย เฮาก็ผสมหลายครับก็เบิ่งไก่เฮานำ อันนี้ถือว่าพร้อมกินเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ หอมหอมเลยครับผมเป็นคนผสม หอมเลยที่นี่ ไปครับพี่น้องเอาไป ให้ไก่กินกันครับไปทิ้นไปกลับไปในคอก เมื่อได้ครับพี่น้องพูน ลูกๆทั้งหลายได้ยินเสียงผสมอาหาร ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เขาจะได้กินถึงเวลานะครับถึงเวลาเขาแล้วจะได้กินอาหาร อ้าว ปึ๊บเห็นบ่ครับ ตัวนะ จุ่มอยู่เดี๋ยว ผมแบ่งมาตัวนี้นำครับ แบ่งเพราะว่ามันแย่งกันกิน เสริมโปรตีนครับ นี่แต่โปรตีนทั้งนั้นเลยสมประมาณนี้ทั้งเม็ดข้าวโพด ทั้งแหนแดงนี่แต่โปรตีนทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าไก่พวกไก่ไก่ไข่นี่ ต้องการโปรตีนหลายครับ เพราะเขาจะออกไข่ห้องทุกมื้อพอดี เราต้องเสริมสร้างโปรตีนให้เขาได้หลายครับ ไก่มักครับ ถามว่าประหยัดบ่ประหยัดครับ เพราะว่าแหนแดงเราเลี้ยงเอง ห้ำก็ราคาบ่แพงโลละบ่แพง ข้าวโพดบดก็บ่แพง เอ่อกากน้ำตาลนี่ซื้อมากิโลเดียว ใส่บักโลนครับบ่เบิดจักเทื่อ อี เอ็ม เขาก็ใส่ตามนั่นแหละที่ผมผสมให้เบิ่งสองฝา นิดเดียวครับ คือต้นทุนนั้นบ่หลายครับตัวนี้ซื้อมาทีเดียวใส่ได้โดน ถ้าเราใส่ แต่อาหารเม็ดเพียวๆนี่ มันก็บ่ไหวจักเทื่ออ่าผู้ผู้เลี้ยงไก่ก็รู้สึกว่าบ่ไหวเพราะว่าบางเทื่อก็ขึ้นๆลงๆ บางเทื่ออาหารก็แพง พอไปขายไข่ก็บางเทื่อก็บ่คุ้มทุนก็มี เราต้องหาตัวเสริมครับเห็นบ่ผมใส่อยู่แค่ อ่าถ้วยเดียว ได้บักหลายหนึ่งครับกินบางคนก็สิกินไปเรื่อยๆ มันได้จำนวนหลายแล้วครับ พอผสมแบบนี้อันนั้นอันนี้ผสมกันอันนี้กันน้อย ได้หลาย เลี้ยงบ่หลายมันก็ประหยัดได้ครับเลี้ยงไก่บ่หลายครับ เลี้ยงพอได้กิน สองกระบะนี่ก็ เพียงพอครับเหลือเฟือ เราก็สลับกันให้ครับเมื่อเทื่อเช้า อาจจะให้อาหารเม็ด ให้อาหารเม็ดตาม สัดส่วนของเขาตามจำนวนไก่ พอบ่ายมาเราก็อาจจะเสริมด้วยตัวนี้ ลดอาหารเม็ดลงไป ก็ช่วยประหยัด ได้นำครับ ครับมื้อนี้ก็คือ มา ผสมอาหารแบบบ้านๆแบบง่ายๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผู้ใดคิดอยากเลี้ยงไก่แบบนี้แหละครับเลี้ยงไก่แบบพอเพียง ก็เฮ็ดได้ครับ เอาตอนพี่น้องเพียงแค่นี้ครับมื้อนี้ครับ บ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ